อืมโดยโดยโหอันนี้ก็เฮ็ดเอาเองได้บ่น้องดานี่
โดยมีแต่จ้างของเดียวแหละ
ระวัง ระวังทับเอาอันทับตีนตัวเองเด้อเป็นที่ใดน้องดาคือแกะแกะอยู่มันเสียนตำมือบ่
มันแตก
อ้ามือแตกมือโพงพี่น้องเอ้ยเนาะน้องเพิ่นก็ได้เอ่องานหนักขนาดบ่ใส่ศพมือแน่อีหล่ะ
มันด้าน
มันสิเฮ็ดบ่ได้อีหยัง
ใส่กระดานคือเก่า
อืมบ่ถนัดเนาะ
อืม
อืมมือจนด้านโอ้พี่น้องเอ้ยมือผู้สาวได้นี่ได้ <laughs> มือจนแตกจนโพง อ่าโตพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ามามื้อนี้ ที่ทางของน้องอ้อมเพิ่นพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะป้า ห้อยรถพอดพี่น้องเอ้ย อ่าเพิ่นไถเพิ่นซุกดินเข้ามาเนาะ อ่าเสียง จกเสียงส่วนแซวเซลอยู่พี่น้องเอ้ยอ่าก็ป้าดีมุกดีใจนำเราแล้วนี่พี่น้องเอ้ย มีดินมีดอนเข้าเรียบร้อยอันนี้เนาะ โอ้พี่น้องเอ้ยสูงเอิ้นเทินบาดนี้ อ่า เอ่อต่างแปลงให้แปลงหน้าเลยเนาะพี่น้องเนาะ อ่าได้ให้หน้าใหญ่อีกพี่น้องเอ้ย แล้วก็ได้ดินเข้าเฮือนอีก โอ้เนาะเบิดเท่าใดเด้อันนี้พี่น้องเอ้ย อ่าเบิดเป็น อ่าจักล้านเด้อันนี้เนาะ <laughs> เอากะกราบสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง หมู่เพื่อนกันเมื่อสู่คู่สู่คนพี่น้องเอ้ยอ่าพบพ่อกันมื้อนี้แดดฮ้อนเนาะพี่น้องเนาะมื้อวานนี้ฝนตกพี่น้องเอ้ย อ่ากะมื้อนี้เนาะบ่าวจันพาพี่พาน้องมา อัปเดตเบิ่งเฮือนซานของน้องอ้อมเพิ่นเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ อ่ามาแต่กับพ่อกับกองดินพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะอ่าพี่ มีผู้ใดนี่เด้มาซอยระวังเหยียบตีนกันเด้อ <laughs> หลายคนซ้ำเนาะอ่าสบายด
สบายดีี
โอ้ไอเอพี่น้องเอ้ยจอยเนาะแม่น้องอ้อมน้องอ้ำ อ่าน้องอ้อมพี่น้องเอ้ยเนาะ สบายดีพากันกินข้าวกินน้ำมาแต่บ่นี่
กินแล้ว
อืมเต็มเอิ้นเทินอันนี้เนาะ โอ้สี่ห้องพี่น้องเอ้ยเต็มเรียบร้อย
มา มาแต่ทางป่าเลยอะมามันแดดฮ้อนแล้วมาช่วยทางห่ม
อื มแดดฮ้อนมื้อนี้เนาะ
แม่น
ได้จัก
ได้หลายเติบแล้วยังแล้วแล้วยังเกเดียว
หลายเติบแล้วบ่ โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะ
ยังได้ต่อไม่ใหญ่เลย
ระวังเสียมจับซับตีนเด้ออีหล่าเด้อ <laughs> เออระวังเด้อ โอ้สงสีอันน่ะแน่นไว้อยู่ดินแบบนี้เนาะ
มาซับ
เพราะว่ามันเป็นดิน
มันเน็ตเป็นอยู่
ดินดินดินหน้าเฮานี่พี่น้องเอ้ย
เออดินปุ
อ่ามาน้ำแป๊บเดียวก็คือสิ
กับ
แน่นแล้วอันนี้เนาะ
กับเสาไม้เขามาส่งแล้วอาจารย์
ได้เสาแล้วบ่
แม่นะเสาไม้พอได้ไม่ตู้
โอ้อันเสาแบบใดเสาเหลี่ยมนี่บ่
เสานี่นะตามไม้ตามดงนี่นะ
เสากลม
เสากลม
โอ้พี่น้องเอ้ย
ได้กองไว้
เอ่อเดี๋ยวบ่จันสิไป เอ่อโอ้ล้มน้ำไม้เนาะเรื่องเฮือนเรื่องซานพี่น้องเอ้ยเนาะพอดีแม่เพิ่นผากพังมาอยู่ อ่ากะอ่ารอเบิ่งน้ำกันเนาะน่าสิได้เป็นเสากลมบ่เสาไม้เสา เหลี่ยมนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ามาซอยเพิ่นมื้อนี้เนาะ
แม่แหละ
อ่าเอาดินเข้าเอาเข้าแต่ดน ได้บ่นี่เนาะ
บ่บางแดดฮ้อนนั่นแหละเพิ่นมาไถให้มันเช้านี่
อืมไถตอนเช้านี้เลยนี่เนาะ โอ้พี่น้องเอ้ย อ่าเดี๋ยวว่าจันอ่าสิถามทาง น้องอ้อมอีกก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ไผเด้ผู้อันครับอันผิดชอบอันยู่ดินยู่ดอนเข้านี่แม่น้องอ้อม
ทางสาวบุญเพิ่น
อ๋อเอ้ยบุญมานาเฮานี่บ่
โดย
อ๋อ
สาวบุญมันนา
เออเป็นนี่ใดแล้วเจ้าของซ่องเพิ่นมาได้บ่มื้อนี้
มาแล้วเพิ่นมามอบเงินจ่ายค่ะอันเอาดินเขาเลย
กินน้ำเย็น
อ่าเพิ่นมาแต่เช้าพุ่นเนาะ
แม่นเพิ่นมาแต่เช้า
โอ้พี่น้องเอ้ย เออเพิ่นมาไถ
ที ดี โอ อี โอ อี หัวไปเนี่ย
แต่เช้าพุ่นบ่
ก่อนมันขาดตรง
อื
ไทยมื้อเช้านี่นี่
ม
ตัวนี้ไทยว่านนี่
เออ โดย
ว่านเพิ่นมาไทยให้ข้าวเดียวเพิ่นก็เมื่อเพิ่นย่านฟ้าฝนลง
ต่างเฮ็ดอัน ไร่นาเลยเนาะ
แม่
ได้ไร่นาใหญ่อีกพี่น้องเอ้ยได้ดินเข้าเฮือนอีก
แม่ ปรับปรับหน้าหน้าเลยว่ะ
โอ้โดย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 เบิดเท่าใดแม่น้องอ้อมนี่เพิ่นไถนี่
เพิ่นเอาแต่ค่าน้ำมันล้านหนึงเพิ่นน่ะ
อืมเอาค่าน้ำมันล้านหนึ่ง สองพันบาทเนาะประมาณ สองพัน บาทพี่น้องเอ้ย กะไถ
มันก็ดีแล้วได้ดินมาหลายๆ
แม่ได้ดินบักหลายหนึ่งเต็มเฮือนล้านเดียว
หกหลังนี่ก็พอนี่ดิน
แม่นเดืออีกเนาะ
<laughs> เดืออีก
ต้องอันน่ะจงไว้เข้าห้องโตข้างหน้าน้ำอีกเนาะ
เนี่ย
อื
หลายเอา
ม โอ้ทางนั้นกับพี่น้องเลย โอ้ เนาะ <laughs> ซ่อนกันเมื่อไหร่ผู้พี่น้องเลย เออ เอาเอาเอาคือเข้าไว้แท้อันนี้บ่
เอาเจียเขาว่านนี่
อืม โดยโดยเป็นนี่ใดสภากันนั้นไปผูกแขนนั่นนะเฮือนน้องตองแล้วบ่มื้อนี้
ไปแล้ว
ไปแล้ว
ไปแต่เช้าพุ่นบ่
เนี่ยละ
อ๋อเพิ่นกินไปสั่งมื้อนี้
ลาบหมูบ่
โอ
ลาบห้มูก้อยปลา
ลาบหมูอีก ลาบหมูอีกแล้วพี่น้องไอ้มื้อนี้เนาะ <laughs> โอ้โดยโดยโดยเอามาถาม
คือเพื่อนน้องอ้อมนี่บ่ให้กินดอกลาบหมู
สิกินหยังเด้ซะเนาะ
ลาบสร้าง
ลาบช้างโพ
กินหลับกวง
<laughs> อ๋อโตเออยังบ่เคยกินจักเทื่อ
เพิ่นสิ เพิ่นสิหามาได้อยู่บ่เนาะปะ
เอ๊ะกวงน้อย
อืม
ยากดอก
ตัวนี้
กวงน้อย
เนาะหลวงน้อยผู้นี้บ่เออเออแม่น้องอ้อมเพิ่นว่าพี่น้องก็ขึ้นเฮือนน้องอ้อมนี่บ่ให้กินดอกลาบหมูว่าซั่นเนาะ
เพื่อนได้ก็มีแต่หมูหมู
อืมเสียกินลาบช้างเลยว่าซั่น
เพิ่นสิ เพิ่นสิกินลาบช้างแล้วเพิ่นสิกินลาบ
อ่าโตบ่
ควายไปแล้วเพิ่นสิมา
น้องอ้อมคือแต่งตัวอันงามแท้มื้อนี้
แปลกไม่ถึงเรือนตรงๆเศร้า
อ่ายังบ่ได้
บ่ทันได้เปลี่ยน
ยังบ่ได้เปลี่ยนเลยอื
ใส่เฮ็ดเวียกเลยจ้ะ
ม ใส่เฮ็ดเวียกเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ เออ เอาเอาเอาสำมื้อนี้บ่จันบ่มีหยังมาฝากมาต้อนซ้ำมีนี่เด้อเอาไปยายน้องๆเพิ่นกิน
เอ้ยขอบใจเด้อ
อ่าหาหาอันหากระป๋องเนาะ อ่าบ่บ่กินนั่น อ่ามีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นฝากมาอยู่เด้อเนาะอ่าบ่ให้ทางน้องน่ะกินเอ็มร้อยเนาะอ่าน้องน้อยน้องอันตัวเล็กตัวน้อยนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ น้องอ้ำบ่ น้องออนเนาะ
อ๋อตัวนี้ตีน้องอาม
<laughs> บ่ต้องกินเด้อ
บ่ได้กิน
อันนั้นเอ็มร้อยบ่ต้องกินเนาะกินสปอนเซอร์เอาน้องน้อยเนาะ
เอาปันกันกินแบ่งกันกินคุณละ
มันบ่ดีเด้อ ปันกันกินพี่น้องเอ้ย เนาะเอ้ยจอยเพิ่นก็มาซอย ซอยกันพี่น้องเอ้ยอืม
เอามาให้น้องในปองหนึ่งค่ะ
อืม
กินกับน้ำคนละครึ่ง
โดยมีผู้ใดมาดินน้ำแน่น้องมื้อนี้
เจ้าบุญกับ ชาวไร่แล้วก็
กับบ่าว
โดย
บ่าวบอย
บอยแล้วบ่าวเอียงอีกคนหนึ่ง
บ่าวสีเนาะ
มันกินหลาย
บ่าวสีจันเนาะ เอาหลายคนเลยพี่น้องเอ้ยเนาะมาแต่เช้าอีดีซะนี่พี่น้องเอ้ย <laughs> แสดงว่าว่าจันมาสวยเนาะ โดยโดยโดยเอออันเดียวอันว่าจันเห็นน้ำซ่องของบ่เตียงมื้อนั้นน้องปลูกมันบ่
โดย
อ๋ออยู่ใส่พุ่งล่ะผู้
ปลูกน้อยเดียวหนึ่งปลูกประมาณสิบลองนี่แหละ
โอ้ โต เอ
แต่ก็ใกล้ในของเขาเบิด
อ เอออันนี้เป็นที่ของเจ้าเบิดเลยบ่อันนี้
แม่น
โอ้พี่น้องเอ้ยกว้าง
ถ้าจะบ่ได้ไถหั่นแหละ
กว้างอยู่สที่ดินของอันแม่น้องอ้อมเพิ่นเนาะ <laughs> ซัมซีอันคอตนี่มันพี่น้องเอ้ย งามขนาดและดินดินปุบปุยซ้ำเนาะดินงามซ้ำ
ปลูกหั่นปลูกนี่งามแท้ๆดีแบบ
อื ม เฮ็ดได้สบาดนี่มันสิแน่นเนาะสิเอาน้ำมาใส่ใส่บาดนี่
จะได้จ้างเขาและแก่มาให้
อืมอันแก่น้ำหนองพุ่นแหละเนาะ
เออน้ำน้องเขาตัก
เออ
จ้าง
แน่นบ่จันน่ะดินนี่เหยียบไปเหยียบมามันก็แน่น
บ่ <laughs> ใครอยู่ดอกเด็กน้อยหลายคนเนาะเออให้น้องๆเพิ่นมาเหยียบซอยเด้อ
มันบ่คือดินอันนั้นเด้ มันดินทรายมัน ตบๆลงมันก็แน่นแล้วดินทราย
ขุดเป็นคุมอยู่บนกลางในถอกน้ำใส่เนาะแน่นคักเลยพี่น้องเอ้ย
ดินทรายมันแน่นไว้ดินทราย
เอ อ เอ่อเฮือนกับผู้ดีด้านนี้เนาะอันดังค่าก็ยังบ่ได้มุงเบิดพี่น้องเอ้ยปล่อยให้น้ำไหลเข้าก่อน <laughs> เออมันจังแข็งเนาะจังว่าสิแลดเฮิงเติบไปจักบัดนี้เนาะ
จักเลยมันตกกะว่าสิแดดอีบ่บัดนี้
อืม อ่านพี่น้องเอ้ยชุมเจ้าก็สิตกก้าคือกันบ่
โดย
โอ้ไผสิไปไถนาให้บัดนี้
หาแถวนี้แหละ
น้องอ้อมนี่บ่
ให้น้องอ้อมแล้วน้องอ้อมก็ขึ้นอยู่
บ่เจ้าก็ไถเป็นอยู่บ่รถ
เออขนาดติดยังบ่เป็น
อืม
ติดให้ดอกให้มันไทยเป็น
เออ ได้อันน่ะสร้างเอเพิ่นนี่แหละซะพี่น้องเอ้ยเนาะอยู่ใกล้อยู่เนาะ
เออหาเพิ่นนี่แหละพอได้
เออพอได้ไถซอยกัน เฮ็ดน้ำกันเด้อ <laughs> พอได้อันกินข้าวเนาะพอได้ข้าว
แม่น
เอ่อซอยกันเฮ็ดน้ำกัน
นำกันปันกันกินได้เท่าใดก็ได้
อืมปันกันกินพี่น้องเอ้ย แม่นแม่นแม่นโอ้ได้แล้วซะพี่น้องเอ้ยเนาะเอาสร้างเอมาอยู่นี่ได้ทั้งหลายอย่างเลย
แม่น
<laughs> ทั้งผู้เฝ้าสวนทั้งผู้พาเฮ็ดให้เฮ็ดนาอีกแล้วซะอันนี้เนาะอืมเอาเอาเอาซอยเดือกันเนาะ เออ กะยังบ่ทันได้เห็นเทคานเนาะทางหน้าเนาะ
ยังยัง
อาจสิเฮ็ดแบบโตนลงบ่หรือว่าเพียงกันเลย
โตนแหละ
เฮ็ดสลบลงหน่อยนึงเนาะ
ลงหน่อยหนึ่งประมาณเพียงนี้
ประมาณสิบเซนเนาะ
เป็น
เออพอได้อันว่าน้องอ้อมย่างไปย่างมาเตะหัวกระเทียมปุ่นเนี่ยพี่น้องเอ้ย <laughs> เออ เอาเนาะกะ รอรุ่นรอเบิ่งน้ำกันซะพี่น้องเอ้ย กะได้ขั้นตอนนี้ก็ถือว่าขั้นตอนสำคัญได้นี่เนาะ
แม่น
อ่าตัวดินนี่พี่น้องเอ้ย อ่าเมื่อก่อนก็คิดง้ออยู่
ตัวนี้แหละนักหมู่
ว่าจะเอาดินน้ำใส่เด้มาเข้าว่าซั่นเนาะอ๋อเออเพิ่นมาดุดมาแปลงให้เลยพี่น้องเอ้ย
แม่
กินหมดโลดวะบอกหมูตัวเองอิ่มกินหมดโลดวะ
อืม <laughs> เออ
บวงน้อยเจ้าแล้ว
เพื่อนน้องตองกะบ่จันยังบ่ได้ไปผูกแขนเพิ่นซ้ำพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวอ่ามาอัปเดตทางนี้ก่อนเดี๋ยวก็สิ ขาออกพุ่นแหละมากับบ่าวบุญสองคนพี่น้องเอ้ยบ่าวบุญสารวัตรมื้อนี้เนาะเพิ่นมานำ อ่าอยากมาผูกแขนเฮือนน้องตองว่าซั่น อ่ามาบ่ทันลาบหมูแล้วซะเบิดแล้วบ่เนาะ สงสัยยันเบิดแล้วข่อยว่าเนาะ <laughs> สวยแล้วพี่น้องเอ้ยมาซ่ามื้อนี้เนาะ
มาซากับตัวบ่มาเลย
เออ เอา
ว่าคือบ่เตียงนึงว่า
แม่นมาซ่าดีกว่าบ่มาเนาะ
มาซาดีกว่าบ่มา
มาผูกแขน อ่าเอามือเอาวัน ก็หลังจากที่ เอ่อขึ้นเฮือนน้องตองแล้วก็มีหลายผู้หลายคนพี่น้องเอ้ยทักเข้ามาเนาะว่าโอ้ยเฮือนยังบ่แล้วก็ขึ้นว่าซั่นเนาะ เอ่อก็ขึ้นเอามือเอาวันพี่น้องเอ้ย เอ่อเราก็อยากได้มือสั่นวันดีเนาะ
แม่น
พอได้
งาม
เว้าพื้นให้พี่น้องเอ้ยผ้าลมฝนตกแฮงเราก็พอได้เข้าไปส้นเนาะ
พอได้ส้นได้พอได้ส้นตัว
อืม
หลังคาแล้วมันก็ทำแล้วนะ
แม่น พอได้อันน่ะฮุบหอบลูกอันเข้าไปรับไปนอนเนาะ ถ้าเฮือนบ่ขึ้นบ่นอนบ่ได้บัดนี้เนาะ
นี่แนวนั้นแหละ
<laughs> เออกะเอากะเฮ็ดซำใดได้ซำนั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าอยู่นำคำปากคำเว้าเฮานี่แหละเนาะ มื้อดีวันงามก็ได้ อืม โดยโดยโดย โอ้ <laughs> ซอยกันอ่าเป็นที่ใดอันเราขุดคุมอันน่ะห้องน้ำเจ้าน้องละ
แล้วแล้ว
อืมได้แล้วบ่
ยังแต่ทาท่อ
ราคากับ พอยัง
อื
มา
บ่มา
ท่าท่อ
ส่ง
ม
กับเสา
อันมีแต่บ่อันผู้เพิ่นรับผิดชอบเฮ็ดห้องน้ำห้องหยังให้เจ้า
นี่
มีแล้ว
<laughs> เออ
สร้างเองคือเก่า
อืมช่างเอคือเก่าโอ้ยเนาะช่างเอนี่พี่น้องเอ้ยงานหนักแล้วเจ้าเนาะเห็นตอนนี้ยังอ้วนๆอยู่สักหน่อยนี่ค่อยว่ายันเดือแต่โค้ง
ได้อยากเห็นเพื่อนเจ้าของจังนั้นก็เอา
<laughs>
เพราะว่าเราลุบลงได้แบบว่าตอนละมาดอะแบบ
เพื่อนเจ้าของอีกว่านี่
เตาเพิ่นก็สั่ง
ใหญ่กว่า
อืม
มาแล้ว
นี้ <laughs> เฮ็ดเรียกหลาย
เอ อ เฮ็ดเวียกหลายว่าซั่นเนาะ อืม โดยโดยโอ้อันนี้ก็เฮ็ดเอาเองได้บ่น้องดานี่
โดยมีแต่จ้างหงเดียวแหละ
ระวัง ระวังทับเอาอันทับตีนตัวเองเด้อเนาะตุยตุยหั่นใส่โปรตีนนะครับมันหยังได้พี่น้องเอ้ยเนาะ เออ เอาเอาซะพี่น้องเอ้ย ก็จ้างเอาน้ำเข้ามาถมบัดนี้มันจังแน่นเนาะ สมาชิกหลายคนอยู่ซอยกันเหยียบพี่น้อง นี่
แน่ไว้
ลงไวอยู่เนาะ
มันบ่คือดินแห่เลยดินอันนี้มันเสมอเลย
อื ม โดยเป็นเป็นนี่ได้สาเพิ่นสิวางแผนขึ้นโครงหลังคามื้อใดแน่อันนี้เนาะ
มันบ่เป็นก้อน
โอ้ทางนี้แล้วแล้วพี่น้องเอ้ยลืมเบิ่งเนาะ
แล้วละเด้ยังแต่ทางหลังน้ำแรงเพิ่นมากกับเพิ่นตอกเท่านี้ก็แล้วแล้วก็ทาลังกะซีมาแล้วก็มุง
โอ้นี่ อ่า โดยโดยโอ้ไวอยู่ได้สะพี่น้องเนาะนี่เรียบร้อยแล้ว โอ้มีแต่เอาหลังกะซีใส่บัดนี้เนาะ ไม่เป็นนี่ใดอันเมน้องอ้อมกะพออยู่บ่
โอ้
สร้างเพิ่นว่าพ่ออยู่เพิ่นน่ะ
ไม่สิบแปด
อืม
พอพอดีเป๊ะเลย
ฮักเดือฮะ
พอดีเป๊ะแล้วแหละเนาะเพราะว่าจันกาให้สร้างแก้วเพิ่นบริหาร จัดการเบิ่ง
ถือเป๊ะเป๊ะ
แม่นอ้าน่าสิพอดี นี่ยังหลายเส้นอยู่ไหมเนาะ อื
เอาอาจารย์มาว่ามันบ่พอ
ม เออย่านว่าบ่พอเมื่อก่อนว่าซั่นเนาะ
โอ้ไม่หลายอยู่
เอ อ เออพอพอพอว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเพราะว่าทางสร้างเพิ่นนี่เอา เอาเฮ็ดห้างเนาะเฮาเดียวเบิ่งดดไม้มันคือสิทรงสิเบิด
มันคือบ่มีไม้
<laughs>
มันเอาลงมาแล้วเฮ็ดแล้ว
เออบัดเอาลงมาบัดป้าบักยังบักหลายๆพี่น้องเอ้ย อืม
อันนี้ยังตัวนึง
แม่นแม่นแม่น เอากะ
ยัว
อ่าดีมุกดีใจนำแหละพี่น้องเอ้ย
ยัวมันก็โตโตสองสี่ห้าโตนี่ตัวนี้ตัวหนึ่งสองสาม
อ่า โดย
อยู่หัน สี่ห้า
พอเนาะพอดีเนาะไม่เนาะ เอาก็พอก็ดีใจนำได้ซะพี่น้องเอ้ยเนาะเงินเดี๋ยว สิชดช่วยร้านอื่นไปต่อเนาะ อืม อ่ะเดี๋ยวว่าจันพาย่างเบิ่งจักเล็กจักน้อยพี่น้องเอ้ยเนาะ เราย่นเฮือนเราเข้าอีกน้อยหนึงพี่น้องเอ้ย ห้าสิบเซนเนาะ อ่ากะกว้างขวางอยู่พี่น้องเอ้ย อ่ากะ อ้าวงามแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้
ไม่นี่พ่อแล้ว
อืม อ่า เอาก็มีแต่ว่าเฮ็ดหลังคาให้เราแหละทางลุ่มตารางนี่ทางแม่น้องอ้อมเพิ่นเฮ็ดเองได้ว่าซั่นเนาะ อ่ากะ จักสิแนวใดบัดนี้พี่น้องเอ้ยเพราะว่ายามลงไร่ลงนานี่เนาะ สิแล่นเฮ็ดตะกร้าตะบุ้งนำแน่ว่าซั่น อ่ากะสิเฮ็ดเรือนเฮ็ดซานตัวเองนำแน่เนาะก็ค่อยเป็นค่อยไปพี่น้องเอ้ยอ่าตามขั้นตอนเนาะ อ๋อ โดยโดยโดย
เลยที่คาดลอยเลยก็ได้
<laughs> อืม เอาเอา
ผมล้นผมมันเพียงหู
<laughs> อืม งามงามงามพี่น้องเอ้ยเนาะขนาดกว้างขวาง
บัด บัดเอาดินขึ้นมากะบ่มันสูงมันก็พอดีงามเลยบัดนี้ บ่กว่าโยตอนบ่ทันเอาดินเข้านะเฮ็ดก็ว่างอยู่สูงตั้งเยอะ
เอ่อก็บ่สูงบ่ต่ำเนาะ
บ่ตอนมันเอาดินเข้านะพุทธ
<laughs>
อ่ะก็สิสูงกว่าเฮือนน้องแต่อยู่
เอ่อสูงอยู่พี่น้องเอ้ยเสาเพราะว่าเสาเพิ่นสี่เมตรกว่าเนาะ
สี่เมตรห้า
สี่เมตรห้าสิบ
เฮือนน้องแต่เพิ่นมีแต่สี่เมตร
อืม แม่น เอางามงามแหละพี่น้องเอ้ยเริ่มเห็นรูปเห็นร่างแล้วเนาะ <laughs> ใกล้เข้ามาแล้ว
เอามีเงินมีคำก็ตีฝ้าลงไปใส่ก็พอดีงามเป๊ะเลย
แม่นหาเงินเก่งๆเด้อน้องอ้อมเด้อ
อ้อมแล้วหาเงินลงฝ้า
<laughs> เอ่อมีแต่ลูกสาวอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ
ย่ำปลูกอ้อยไปเลยหาเงินเก่ง
อืมยามนี้บ่
ตัดอ้อย
ยามนี้ก็ลำนาเห็นเนาะลำนารับจ้าง <laughs> เอ่อเมื่อลำนาอันบ่าวจันทร์พุ่นเด้อสิมาแก่เอาเด้อ
โอ้ เมื่อแล้วอยาก
<laughs> จ้างบ่แพงหรอกวันละมื้อพี่น้องเอ้ย
มือละวันก็เอา
มื้อละวันเนาะ อ่ากินข้าวนำ อืม
อย่างเงี้ย
<laughs> ลำเป็นอยู่บ่นา
โอ้ยดำดำหน้าไม่ต้องถาม
บ่
แข่งไก่ลุงบ่
ให้กลัวไก่เคียบ่
ปล่อยเป็ดเล่นน้ำ
<laughs>
เก่งกว่าหมอ
หมดแล้ว
เออ
ตองอีก
บ่โอ
โอ้ยหมอตอ้งดำหน้าหาเจียนใส่เย็นครัว
เออ โดย
เกี่ยวเขาก็บ่เป็น
<laughs> เอาก็โอเคซะพี่น้องเอ้ยมื้อหน้ามื้อในเดี๋ยวสิมาอ่าเบิ่งความคืบหน้าใหม่เด้อ
โดย
มื้อนี้เนาะโอ้ดีมกดีใจนำพี่น้องเอ้ยดินเข้าเต็มเอิ้นเทินบัดนี้เนาะ มีแต่เอาน้ำเด้อมาใส่บัดนี้เด้อ
อืม
<laughs> พากันแก่น้ำเนาะอืมถ้าอาศัยน้ำฝนก็ จักสิส่ำใดแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยคือสิแดดๆซ้ำเนาะ
แต่ละคนกับลังคากระมุงแล้วว่าสิใส่ได้
เออ <laughs> อ่า โดยเป็นนี่ใดน้องหล่าคือแกะแกะอยู่มันเสียนตำมือบ่
มันก็แอะ
ด้าน
มือแตกมือโพงพี่น้องเอ้ยเนาะน้องเพิ่นก็ได้เอ่องานหนักขนาดบ่ใส่ศพมือแน่อีหล่ะ
มันสิเฮ็ดบ่ได้อีอ่ะ
ไอ้กระดานคือเก่า
อืมบ่ถนัดเนาะ
อืม
มือจนด้านพี่น้องเอ้ยมือผู้สาวได้นี่ได้ <laughs> มือจนแตกจนโพง
อ่าตัวนี้ภูมิ
มือคนลุเนาะสมัยโบราณตะกี้เนาะอันนี้เนาะ
แม่น
อ่าถ้า เพิ่นรูปแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นมาดินเสกดินซาวนี่เพิ่นจับเบิ่งก่อน
ถ้า ถ้า ถ้าสะดุดคือแบบนี้เพิ่นก็เอาแล้วนี่
อืมถ้ามีแบบอันมือมือด้านมือ มือแตกไปซี่นั่นว่าคนลุมือก่อนเนาะ
แม่น
จับตีนจับตีนบ่
เอ่อ ให้เอาเป็นลูกเขยว่าซั่น
นี่บ่จับตีนบ่สะอาดผู้ชายแหละเอาผู้นั้นแหละมักดูไหม
<laughs> อืม เดี๋ยวนี้บ่ได้พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวนี้เนาะจับเบิ่งเห็นมือดำๆนี่แม่นเพิ่นบ่อยากเอาแล้วเดี๋ยวนี้ <laughs> เออ เออกะใส่ศพมือนำได้อีหล่ะเนาะเดี๋ยวมื้อหน้าก่อนมื้อหน้าก่อนสิซื้อมาให้นำเด้อ อ่าใส่เอาขั้นตอนเวลาแบบตัวนี้ก็ใส่เนาะ ถ้าขั้นตอนที่ว่ามันจำเป็นต้องอัน ใส่มือเฮาก็ถอดออกเนาะ เอ่อรักษาตัวเองนำได้อเฮ้ยเนาะมือโพงบ่แหละพี่น้องเอ้ย
ผู้บ่าวบ่มักแล้วมือโพง
ผู้ <laughs> ผู้ว่าบ่มักได้เนาะอืมโดย กำลังเป็นสาวพี่น้องเอ้ย เอาเนาะบัดนี้เมื่อป้าก่อนได้บัดนี้เด้อ
โดยโดยอ่ะ
มื้อหน้าสิมาดินน้ำใหม่
จ้าสบาย
เดี๋ยวอันสองคนนี่ไผใส่ละ
โอ้ยคนในบ้านเด็กน้อยเพิ่นมาเล่นน้ำคุมื้อ
อืมคู่เพศบ่น้องหลานี่
บ่ อืม
บ่คือกันแท้น้องกับเอื้อยบ่
น้องก็เบื่อย
อืมโดยโดยโดย
เพิ่นมาเล่นน้ำคุมื้อดอกหมู่น้องอ้ำ
เอ่อมาเหยียบขี้ดินซอยกันจังแข็งไว้เนาะ <laughs> โอ้ตึมตับตึมตั้มอยู่พี่น้องเอ้ย อืมเมื่อป้าก็เด้อน้องอ้อมเด้อ โดยสบายดีเนาะสร้างเอเมื่อป้าก่อน กับอันเอื้อยจอยเนาะ
สบายดี
เดี๋ยวรอมันค่ำๆก่อนจะไปเฮ็ดที่ตัวเองเนาะ
โดย
ตอนนี้มันฮ้อนอยู่พี่น้องเอ้ย
ฮ้อนแล้วมาซอยป้า
เอ่อเดี๋ยวมื้อหน้าบ่าวจันสิเข้ามาเบิ่งมาชมนำเนาะว่าสิสมความมันไอ้เอเว้าอยู่บ่พี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าบ่ยากว่าซั่นเป็นเอิดเติดว่าซั่นเนาะ เอามาเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยสิได้ตามคำละว่าหรือว่าจังใดเนาะพี่น้องเนาะมาลุ้นเบิ่ง
เดี๋ยวนี้ก็เดี๋ยวเดี๋ยวนี้กำลังแปลนเตอร์อยู่
เอา อ่าพี่น้องเอ้ยโอ้สมใจเราอยากได้อยู่ซะพี่น้องเอ้ยเนาะที่ก็งามเนาะปลูกหยังก็ได้พี่น้องเอ้ยนะ เอากะโอเคพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะมาอัปเดตเฮือนซานของน้องอ้อม อ่ามาได้กะโอ้ได้ที่ได้ดินเข้าพี่น้องเอ้ยอ่าดีมุกดีใจนำเนาะอ่าก็เริ่มเป็นรูปเป็นห้างแล้วพี่น้องเอ้ยดื่มเบิ่งเมื่อกี้นี่ อ่าแล้วก็กาย ทางหน้าออกมาแล้วว่าซั่นเนาะ โอ้พี่น้องหลังบากใหญ่เนาะอันนี้ก็ได้ ก็พูดแหละพี่น้องเอ้ยปีหน้าผ้าใหม่พูดได้เนาะอาจจะได้ขึ้นเฮือนขึ้นซาน อ่ากับ ทางแม่น้องอ้อมเพิ่น <laughs> เว้าหยอกเมื่อกี้นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ สิเอาสร้างผู้ใดว่าซั่นให้กินเนาะว้าวพี่น้องเอ้ยเอาก็รอเบิ่งรอชมนำกันความสำเร็จของน้องอ้อมพี่น้องเอ้ยเนาะเด็กขยันเด็กกตัญญูฮักครอบครัว ฮักน้องฮักนุ่งพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ามือจนแตกจนด้านว่าซั่น เอาก็อ่าฝากติดตามและก็รับชม ทางน้องๆเพิ่นนำพี่น้องเอ้ยเนาะเอาก็มีมื้อนี้ได้ก็ย้อนผู้ใหญ่ใจดีทุกคนเนาะ เอฟ ซี ทุกๆท่านที่ให้การติดตามรับชมจนจบพี่น้องเอ้ยแต่ละคลิปเนาะพี่น้องเนาะอ่าก็สดช่วยกันผู้ละเล็กละน้อยเกิดเป็นเฮือนเป็นซ่านหลังนี้ขึ้นมาพี่น้องเอ้ยผู้ละหลังเก่าแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็สำหรับครอบครัวของน้องอ้อมนี่ก็พี่น้องเอ้ยขออ่าบอกอีกหน่อยหนึงเนาะก็ อ่าพ่อก็บ่ได้อยู่นำพี่น้องเอ้ยอยู่แต่กับแม่เนาะ อ่ามีแต่ผู้หญิงพี่น้องเอ้ยพ่อเพิ่นก็ถูกคุกว่าอยู่ในคุกว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะจักสิ อ่าเรื่องราวจักเป็นจั่งใดแล้วจังเข้าคุกได้พี่น้องเอ้ยเนาะอาจสิเรื่องส่วนตัวของเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะเอาสำหรับวันนี้บ่าวจันไปก่อนแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะพบพ้อ กันใหม่ คลิปหน้าพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สบายดีเด้อเนาะสบายดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสู่คน สบายดีเนาะ